สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rock U นะครับ รายการที่ทำให้การเล่นดนตรีเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมท็อปจากวง The Messenger นะครับ ก็วันนี้ผมนำเพลงมาสอนครับ ชื่อเพลงว่า Fire นะครับ เป็นผลงานเก่าจาก Jimi Hendrix นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าเล่นกันยังไงบ้างนะครับ เทคนิคตรงนี้ตอนแรกเลยจะเป็นคู่เสียงครับ เรียกว่า octave นะครับ ก็จะมีนิ้วชี้อยู่ที่เฟตสิบเอ็ดครับ ตรงนี้จะใช้นิ้วก้อย นิ้วก้อยหรือว่านิ้วนางก็ได้นะฮะ จะอยู่ที่เฟตสิบสามอย่างนี้นะฮะ สายที่สามครับ และเวลาเวลาเล่นก็จะผมจะใช้ช่วงนิ้วชี้ท้องนิ้วตรงนี้นะครับ นิ้วสายที่เหลือไว้ โน้ตที่ออกมาก็จะเป็นโน้ตออกมาแค่สองสาย แค่นี้เอง ถ้าสมมุติว่าผมไม่มีไว้มันก็จะเป็นอย่างนี้ และคราวนี้ใช้เหมือนกันเลยครับ นิ้วเหมือนกันแค่ถอยหลังมาแค่ครึ่งเสียงครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมา จะมีนิ้วชี้อยู่ที่สายที่สามครับ เฟตที่สิบนะครับ แล้วก็นิ้วนางเฟตที่สิบสองครับ สายเดียวกันนะครับ แล้วผมก็ใช้นิ้วกลางอยู่ที่เฟตที่สองสายที่สี่นะครับ วนสองรอบนะครับ ต่อมาก็จะเป็น เริ่มที่นิ้วนางครับ เฟตที่สิบสองครับ สายที่ห้า แล้วก็นิ้วชี้ครับ เฟตที่สิบสายที่สี่ครับ แล้วก็นิ้วนางเฟตที่สิบสองสายที่สี่ครับ เดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆให้ดูนะครับ ตรงช่วงตรงช่วงที่เราเล่นตรงนี้นะครับ เราสามารถทำให้มันพันชี่ได้มากขึ้นโดยการที่ใช้เทคนิคเดิมครับ คือการใช้ท้องนิ้ว นิ้วไว้แล้วก็เราก็สามารถดีดได้ลงไปได้เต็มแรงเลย ความความแรงมันจะต่างกับการไม่มิ้วและดีดแต่สายเดียวนะครับ ลองฝึกดูนะครับสำหรับคนที่อาจจะอยากลองฝึกในการ strumming chord แล้วก็มิวสายไปด้วยในตัวนะครับ ก็ผลงานของ Jimi Hendrix ก็เป็นเพลงที่น่าสนใจครับนำมาใช้ฝึกครับ ก็วันนี้ผมท็อปนะครับ แล้วก็รายการ Rock U นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ